กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับพวกผมนัทเชียร์เกมนี้ก็จะมา
แข่งเกมเศรษฐี
cast เกมเกมเศรษฐีกันโยอยู่กับ โอ พี จี ที วี นะ เช่นเคย
แล้วก็แล้วก็เคนทีวีนั่นเอง
ไม่เกี่ยวมึงมึงไม่ได้เล่น โอเค เดี๋ยวนึงเดี๋ยวเชิญคุณ โอ พี จี ที วี ก่อนนะครับผม
สิบ เอ็ม นะ
กูห้าเอ็มนะ
สวัสดีครับพบกับผมเคนทีวีผมก็จะมาเล่นเกมเศรษฐี
อ๋อได้ได้ได้
ของกู
กำลังดีดกีตาร์อยู่
เออ กูอัดอยู่
เขาแต่งเพลงได้ไหมล่ะ
มึงอย่าเสียงดัง
ฉันแพ้ทางคนอย่างเอ มาเอาแต่เอเออี
เคก็
กูไม่ถ่ายแม่งเลยสัตว์เลยเหี้ย
เอเอ
อาจจะมีเสียงรบกวนนะ
แม่งก็ทำ ไม่ถ่ายแม่ง
เชิญมาเลยมอส
กูไม่ถ่าย
แต่กูถ่าย
ไม่ถ่าย
ก็เชิญมาเลย
เกลียดคุณเคน
เชิญมาเลย เชิญมาสิฟ้า
กู กูจะช่วยมึง
หัวเหี้ยแล้วก็มึงร้องคำสอกอะไรเรา
โอเคก็ อาจจะมีเสียงรบกวนคือเสนียดจังไร
คุยคุย
จับไข่ปหกเอ้ยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยออกไปละ
ไม่รับของนะครับ
เอ้า
ไม่รับครับ เกรงใจครับ
แล้วกูจะเข้าไปทำ
คุณโอ บี จี ที วี ครับ
อะไรเนี่ย
ครับ
เล่นทีมเหรอครับ
เปล่าครับอ้าวกดผิดครับ
ไอ้สัตว์
เอาด่ากูไว้หำ
เร็ว
เออ
เล่นเดี่ยวหลายคนเลย
เคก็
แล้วกาตี้อะ
เล่นเดี่ยวแบบคนอ้วน ช่างแม่ง
เข้าเลย เชิญมาเลยจ้าคุณ โอ พี จี ที วี ก็แป๊บนึงนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวรอให้แบบคุณ โอ พี จี ที วี ที่อยู่อันดับแปดนะครับผม
อืม
เชิญมา
ไอ้หำหุบปาก
เชิญมาสิ
เจอหมดละ
รออะไรเออนั่นแหละ โอเค
เอ้ย มาถ่ายมา ก็อยู่กับคุณเคนนะครับ
เคทีวี
อ่า
เคนหมวย เดี๋ยวเจอกู
แวสัตว์
มันไม่เข้าสักทีวะตา ช่างแม่ง
อืมเดี๋ยวเจอกู
ช่างแม่งไปละ
ทำไมไม่ทำไมไม่รับก่อนก่อนนะครับ
แข็งแข็งแข็งตัวตัวนี่แหละ
ช่างแม่งครับ
สุ่มทำไมครับ
เฮียใช้
ไม่สุ่มการ์ดอ่ะ
เรื่อง
ใช้เพชรแม่งเลย
เรื่องของกูครับ
กูไม่สุ่มงานกูใช้เพชรแม่งดู
อ่าลืมลืมส่งลืมส่ง
ถ้าไม่สุ่มถ้าไม่สุ่มได้เร็วๆนะ
กดเลย
เปลี่ยนตัวเด็
ก็แป๊บนึงนะครับผม
โอ้ย
แข่งเดียวนะฮะอันนี้
นี่ทีเอ้ยเดียวแล้วครับอืม
เปลี่ยนให้ตาตาเดียว
อืม
อยากจะ
กดซิ
ตาเดียวตาเดียว
กดเที่ยแล้วเขาเขายังไม่รับเขายังหูมึงตังไรมาก
กูจะเล่ น
อะไรวะ
น่ะมันรอคนอื่นนะมันนานนะไม่เล่นด้วยกันวะ
เงียบ
กดไอ้เขียว
กดสีเขียว
ไอ้กินซ่าหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองกดเออนั่นแหละกูจะกดเสร็จโอ้ my god ก็ เช็ดแท้
กูปากก็ได้นะครับอ่า อ่ะกูกดอันที่หนึ่งเลย
แน่ทำ เอาเยี่ยม ขนาดไม่เลื่อนเนี่ยไม่ยังที่หนึ่งเลยเจ๊เค
โอ้โหไอ้เหี้ยคนที่สี่เลยโอ้ย
เดี๋ยวบอกเลยท่านผู้ชมผมผมนี่
ใครชมมึง
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์ดำขี้
ไม่ใช่แล้วนะมันเก็บนาที
ผมตัดเมืองได้นะฮะถ้าเบิ้ลติด
หาเรนเจอร์ โอเค
แปดนี่บุกเลี้ยวกูต้องชนะ เอา
ติดคุก
ทิ้ง
ติดคุก
ติดคุกไป
ติดอะไร
ติดถังมึงไง
มันเป็นการ์ดเฮ้ย
ได้ครับโดนตัดเมือง
ได้ไงโดนตัด
นั่นแหละ
โคอี้เมื่อ
เมือง
ไม่
ออกบินต่อนั่นไงฮะ
โอ้มันยังจะบินอีกเหรอ
บินอีกครับ
บินอีกแล้ว
โอ้ my god
บินด่วนบินด่วนเอาไม่มีหรอขออ่านเอฟเฟกต์หน่อย โค
โอ้โห
อ๋อ
แม่งสิบกันทุกคนเลย
มันคืออะไรมันคืออะไรโขง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเบิ้ลบินให้ครับบอก
น่าจะได้นะ
โอเคก็
ลองดูก่อน
ตอนนี้มีโอกาสที่จะแพ้ศูนย์นะครับผม
อ่า ขอตั้งหน่อย
แม่งแต่ละคน โอ้โห เย็ดเข้
แต่ละคนในตำนานทั้งนั้นเลยครับ
ที่นี่เอเลีย
อ้าว
อีอัน
เดี๋ยวเบิ้ลให้
ก็โคอี้
โอ้ยเพื่อนขอลงก่อน
นั่น โดน น่ะเป็นไง ไม่ต้องใช้อย่ายกเลิกยกเลิกครับ
เตเดเด
ต้องใช้ปะ
โอเคก็
จะเล่นมั่วๆอ้าว
อ้าว
เบิ้ลเจ็ดนะฮะ
มึงจะอยู่ใกล้กูทำไมวะ
ได้เจ็ด กูล็อก
อี โอ พี จี ที วี
ไอ้กู
นั่นไง กูร่าแล้วนะครับผม
เสียงวัตฟักมากเลย
ช่างแรงเธอ
โดนตัดเมืองโดนตัดเมืองนั่นไง
อะไรวะ
โดนแล้ว
รู้ไหมกราน
ไอ้เหี้ย
โดนตัดเมืองว่าแล้ว
ลาก่อนนะครับผม
no เดินตัดเมืองเรียบร้อย
เบิ้ลสอง
ก็ได้สงสาร โอ พี จี ที วี นะครับผม นั่นไงโอ้โห
ใครใครวะแล้วหนีกีตาร์มันมันล่วงกันไอ้เหี้ย
ตั้งมาเล่นตรงนี้
พูดที่เดียวไม่ได้เหรอวะ
โอ้ช่างมันเถอะ
มันนิดเดียวยังไงวะไอ้เหี้ยเห็นดังๆด้วย
ก็เราจะมาตรงริมทะเลนะสวยงามมาก ลมก็เย็นเย็น เย็นที่อะไรวะเนี่ย โอเค ก็เริ่มเลยแล้วกัน นั่นแหละสิบ double ด้วย ใช่ไหมใช่เลยกดอีกครั้ง ไม่ได้ไม่ได้ double น้อยนะน้อยนะปาโทรศัพท์ทิ้งเราเล่นใครปาก็บ้าแล้ว หัวล้ออะไรกูเนี่ย โอเคก็ โอ้โหแม่งมันจะเทพไปไหนวะเนี่ย อวตารยังรู้ว่าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทูมาเอง
มั่นใจแล้วครับ
เออ เอาแล้วมึงมาได้ไง
เดินมาสิครับ
เอาเหรอกูนึกว่ามึงมาบินมา อืม
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคราวนี้ณจุดๆนี้เงินกูเยอะสุด
เฮีย
ใช่เหรอครับ
ยี่สิบเอ็ม แล้วครับ
แต่กูจะให้มึงจนแน่นอน เชื่อกูกูไม่อยาก
ยานั่นไง บอกแล้วตัดเกาะ
ตุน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 
นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
ตุนตุน
ผมรู้แล้วคุณมอสคุณจะเล่นอะไรเอาผมมาเดี๋ยวบอกนะ
ไม่บอกร่า เชื่อได้รับบัตรเชิญไม่มีโอเคล่องอกไปทากัน
ไอเต๋อเขาบอกเอาไป
สิบสอง
นั่นไงอดละ
ตึ๊ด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 
อดละมอส
ดูแล้วหลาย
วันนั้นตั้งแต่มอสจังเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันตัดอีกแล้ว
โอ้มันตัดอย่างเงี้ย
เออเหี้ย
เฮ้ยมันตัดสองเมืองเฮ้ยอย่า ถ้ามันถ้ามันได้สามเมืองมันมันสลับเมืองได้นะเว้ยถ้าไอเต๋อมันได้สามเมืองอย่าให้มันได้สามเมืองแล้วต้องตัดเมืองนี้ก่อน
เราต้องไปกัก
อย่าให้เต๋อให้ได้
จริงเหรอ
คือสอง
เมืองมันเองว่ะเหี้ยบินแม่
ดูดอ้าวไม่ดูด
ดูดดิ
แม่ตอนนี้เงินเท่าใกล้ๆแก่มอนแล้ว
ไหนวะ
อ้าวบิน
โอ้โห บินบินอะไรตั้งหนาวะกูยังไม่ได้บินเลย
เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าเออเหี้ยสิบหำบินว่ะ
ตอนนี้ หำดอ
ได้บินว่ะคราวนี้
นิ่งตัดมือกูแน่เลย
บินไปตัดแม่งเลย
เฮีย เท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่วะสองพัน
สิบเก้าเอ็ม
เก้าเอ็ม
เก้กูใช้ก็ได้
ไม่ต้องใช้ก็ได้
เก้า
ไม่ใช้มึงก็แพ้ดิสิบเก้าเอ็มนะมึง
มันก็เหลือมันก็เหลือไม่กี่เอ็มเอง
สร้าง
สงสัยต้องบินไปตัดตรงนี้แหละ
น่ะโอ้ตัดตัดเลย
ตัดไปเลย
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดตัดตรงนี้ให้เดี๋ยวเล่นให้
เออแล้วแต่เลย
ก็นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเล่นแทน โอ พี จี ที วี ของ เค ที วี นะฮะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวขอชมวิวบรรยากาศน้ำก่อน
มันจะกราดน้ำอะไรนะโหน้ำโคตรใสเลยเนี่ย
เขียวปีเขียวปี
สายจะมองไม่เห็นอะไรข้างล่างเลยเนี่ย
ก็ปล่อยไอ้เต๋อไปนะฮะ
โอ้โหยัดเก้
โอ้เวละนั่นไงนั่นไงมาตัดมือละ อ้าว
เชื่อกูไอเคนหมวยเอ้ยไม่ใช่เคทีวีนี่ตรงนี้เชื่อกูตัดมันก่อน
ไม่ต้องไม่เชื่อมันหรอก
ไม่ต้องไม่ต้อง
เชื่อถ้ามันได้มันถ้ามันได้แพ้หมดเลยนะเว้ย
อันนี้มันไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะเว้ย
เออ
กูรู้จะไม่แพ้หมดเลยนะเว้ย
ชนะแล้ว แค่แค่เมืองไอ้เต๋อแค่เมืองไอ้เต๋อเต๋อชนะเลย
อืมกูได้ยินนะ
ไอ้เต๋อชนะเลย
มันก็แค่บอกมือไอ้เต๋อไง
โอ้โหเกือบแล้ว
คีโอพัตตา
เกือบเกือบได้ส้ร้างแลนด์มาร์คแล้ว
เกือบแล ว
เออถ้ามันสร้างแลนด์มาร์คก็จบเลยแพ้แล้วจบเกมแพ้แล้ว
แพ้ละ
อืม
โอ้ บอกแล้วไม่เชื่อให้ไปตรงนี้ โอ้หัวร้อนเลยเนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าไม่เชื่อแม่ง
มาต่อต่อต่อกูไม่ออก
ซื้อแม่งสิบใบเนี่ย เอ้ยแข่งแข่งแข่งตัวตัวดีกว่ากูชอบแข่งตัวตัวมา
ตัวตัวไม่แข่งนะเว้ย
เออ
เฮ้ยเต๋อวันนี้ตัวตัวกูป่ะ
ตัวตัว มา
อืม
เอาบ้าล่ะ
การ์ดหมอยนางฟ้านี่ใช้ยากมาก
มากูมีสูตรสุ่ม ดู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 
เลือกการ์ดแม่ง
แม่กูได้แล้วกูสุ่ม
เห็นไหมได้เลย สูตรกูกด กดตรงเนี้ย
กดก่อนอ๋อรับคนเชิญ
กดยอมรับ
สิบเอ็ม ใช่ไหม
เออ
เออดีมากดีมาก
เอ็ม
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
ก็ กดเลยกดเลยกับ
โอเคครับก็ดวลกันนะครับ
นั่นแหละ เล็กกูชนะแน่นอนถ้ากูไม่ชนะนี่กู
มึงชื่อตืดเลย
มาชนะใช่ไหมมา
เดี๋ยวดูกูเดี๋ยวกูชนะให้ดู
ได้มา
ไม่ใช่มึงอย่าเล่น
ได้ ได้มา อ่ะเอางี้หนึ่งกูช่วยเต๋อดีกว่า
เดี๋ยวกูแพ้
อย่าอย่าอย่าเฮียเปิดมาก็ติดคุกแล้วโอ้
บายบาย
my god
หยอดเบาๆ
เฮ้ยกดเบาๆสิบเออ
เออ เกียร์หยอดแรงๆอ่ะ
กดกด กดกดกดแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย สองเป็น
ยิด
สอง
ไง
เก้
สร้างมึงนี้
กูขอให้ double อีกครั้ง ขอให้ double อีกครั้งเชื่อกู double อีกครั้ง
สอง
อืมสอง
แน่นอน
ได้เกาะเรียบร้อยโดน
เรียบร้อยไอ้เฮียกดตัวกูว่า
เฮี ลาก่อยเพื่อนกูไปแหละ
ไอ้หามืออย่าซื้อเลยเพื่อนเอา
เฮ้ยซื้อซื้อ
ซื้อทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกดใช้กดยกเลิก บินต่อบินต่อกด ซื้อเมืองสร้างไอ้มาร์ค ดูดโดน
ดูดโดยมานี่เลยไปไหน
ใช้ดีไหมวะใช้แม่ง
กูบินดิบิน
เฮ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอ่านก่อน
เชี่ยแมงมุม
ตกอีกแล้วช่างแม่ง
ใช้เลย
ใช้แม่งเลย ไอ้เหี้ยคิโอ
เรียบร้อยกูบินละ
บินต่อ เฮ้ยเอฟขออ่านเอฟเฟกต์อีโอพัตต้าหน่อยดิ
ดอกสี่ดอกสี่
นี่ไง
ดอกสี่
เดี๋ยวบอกนี่นี่มึงนี้มึงนี้ตัดมันตัดมัน
โยพัตตาลงบินไปแล้ว
ตัดมัน
ตัดอีกไอสัตว์เอ้ยไม่
ไม่ต้องใช้เอ้า
เออเชี่ยกดผิด
ใช้ทำไม
กดผิดโทษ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 ช่างมัน
ใช้
โดด
ไม่ถึงว่ะ
โดน
โดดไม่ถึงไม่ถึงมาถึง
ไม่ถึง
เอาแอดอัน
แค่ตรงนี้ ถึงแค่ตรงนี้เฮียเอ้ยไม่น่าใช้อะไรกู
อ้าวเฮ้ยมันเอาเกาะมันเอาทวิซึม
พิซึมไปแล้ว
ช่างมันช่างมันช่างมัน
พิซึมสองเข้าอะตรงนี้ต้องไปต้องไปเอาเฮ้ยลื่น
เบิ้ลสองให้ได้แต่เอ็มมีหมวกปะเอ็มเบิ้ลสองได้แล้ว
มีกูมีหมวก
เออมีหมวกเบิ้ลเดี๋ยวเขาเบิ้ลให้เดี๋ยวเขาเบิ้ลสองให้เขาเบิ้ลเป็นเขาเบิ้ลเป็น
เบิ้ลสอง เบิ้ลสองใช่ไหม
เอาเฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ย
เบิ้ลสอง
ได้จะเบิ้ลเหรอ
อืม
เอาเฮ้ยติดคุก เฮ้ย ติดคุก
ดื้อดื้อดื้อ
เบิ้ลสองเป็นไงเอาคืนเอาคืน
เฮ้ได้เที่ยวรอบโลกว่ะ
แล้วน้ำให้คนอื่นเขาเขาเล่นเองวะ
มึงกูขออ่าน skill เออ
คือได้เที่ยวรอบโลกสามารถสามารถใช้นี่
โดนโดนแน่โดนแน่ไอ้มอสโดน
ตรงนี้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องไปตรงนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามัน
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวอ้าว
มึงก็แตกคอกันเองทำหอกอะไรกันวะ
เอา เอาเองใช้การเลยนี่หว่า
เออ
เอาไอ้เตอ ไอ้เจนเอ้ยเสียตังค์ฟรี
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาได้เกาะ
เรียบร้อยได้กรอกว่ะ
เออเกาะก็เกาะแบบ จะเกาะหลังใครครับ
ที่นี่ก็บางระจัน นอนนักคือนักลบนักสู้เองกรุงศรีเตฟาฟารารุไกไม่อยู่ไม่สำคัญดูว่าจันรับไล่ก็เดือดสึกรุมร้องรู้มากองจากตีไรก็ตีเมืองจัน
เฮียแม่งตัดไปละ สองลื่น
มึงกูไม่น่าสอนเบิ้ลมึงเลยมอส
ลือ
เออขอบใจมากเพื่อน
ทำไงวะเคน
ก็กูสอนมันเบิ้ล
เอออยากลงคุก
ติดคุก
เราต้องอยู่ในคุกเอาไว้มันคือสิ่งเดียวที่ป้องกันไอ้เหี้ยจะซื้อทำไม
ตังกูหมด
มึงได้ตังค์
อ้าวมันไม่ซื้อเหรอ
เออ
สร้างแลนด์มาร์คแม่ง
กูซื้อไม่ได้ตังกูหมด
หมด ดูดแม่ง
เบิ้ลสองเบิ้ลสอง เออเอ็มเบิ้ลสองจะชนะแล้ว
เชี่ย
ตกอีกมึง
นะ
ตกซ้ำตกซ้อนนะ
เจ๋งอ่ะ
ว่าตานี้น่าจะแพ้
เย้ยแม่งเลยอ่ะกูก็ยังได้อยู่ดีวะ
สร้าง
อ่ะลาก่อน
มึงนี้ จบแล้วเต๋อ
กลัวเมนลาก่อนเพื่อน อ้าวเฮียยังไม่ไปไหนติดอะไรวะ
บิน
ติดตรงนี้วะ
เบิ้ลบินเป็นป่ะเขาสอน
มันเป็น
ไหน
มันเป็นยังไงวะ
เอง เองเบิ้ลสี่ใช่ไหมเองเบิ้ลไปตรงอ้าวเลยขอโทษ
ไม่เป็นไรเก้าก็ซื้อนี้ก็ไม่เป็นไร
เบิ้ลสองเลย
มัน มาสองเลยเหรอ
เดี๋ยวเอามือไหน
ไปก็ไปเถอะ ดูที่อะไรคะ
เอาจริงกูไปตรงนี้ก็ได้ให้มันดูดให้มันโดนดูด
เบอร์เบอร์สองเบอร์สอง
สองเออ
จบแล้ว
ดีมากเพื่อน
โอ้ยโอ้ my god กูแพ้ละ
เป็นไงกูสอนเบิ้ลเป็นไง
ขอบใจมากเพื่อนเคนอืมคืออย่าลืมไปกดซับช่องเคนทีวีด้วยนะครับ
ไป
เอาอะไรไปไหน
ไปที่นี่แม่งเต็ม
ไปไหน
สามเม็ดโอเคกูใช้แม่งเลย เอาอีกตาเปล่า
เอาดิ
แต่มึงอยากใช้สูตรเปล่าเอาเปล่า
กูจะใช้
ไหนเหี้ยไม่กล้ามึงดูมึงดูคนกากนะคนกาก
คนกาด
อ้าวกดสุ่มทำไมมึงได้แล้ว
อ้าว ไม่รู้อะช่างมัน
เสียห้าเพชรฟรี
เอากูกดไปโดนเหรอ
เออ
งง กูงงงง ช่างแม่ง
มาใช้สูตรให้ใช้สูตรใช้สูตรให้
ใช้เลยใช้หน่อย เชิญครับ
ดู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 
ผมผมใช้สูตรไม่เป็นเหรอครับ
เอาเฮ้ยกดกดผิด เอ้าอะไรเนี่ย ลาบอ
ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ลาบอละ
ลาบอครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชอบกระไรชอบมากๆกด subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย